ค่ะ สวัสดีค่ะ ก็พบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้พบกับพี่เอ๋นะคะ จะไม่ได้มาเจาะลึกในเรื่องของตัวผลิตภัณฑ์ค่ะ แต่ว่าวันนี้จะพิเศษ เพราะว่าจะมีลูกค้าหลาย ๆ ท่านถามมาเยอะมากนะ ในส่วนของปัญหาผิวนะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของฝ้าเรื่องกระเรื่องริ้วรอย เรื่องสิวนะ รวมถึงว่าระยะเวลาการใช้นะ ตัวที่ใช้อาการต่างๆ เยอะแยะมากมาย วันนี้เดี๋ยวขอเริ่มกันที่ในส่วนของฝ้าก่อนเนาะ ก็คือว่ามีลูกค้าถามในส่วนของฝ้าว่า เอ๊ะ ใช้ไวท์ช็อตเซรั่มละหมดไปหนึ่งขวดแล้ว ยังนิ่งยังอึนยังอื้ออึงยังแบบเฉยๆไม่รู้สึกอะไรเลย แต่ว่าของเพื่อนเนี่ยใช้ไปหนึ่งสัปดาห์ฝ้าก็เข้มกว่าหน้าก็ดำกว่าทำไมผิวดีขึ้นนะ ผิวก็กระจ่างขึ้นละฝ้าจางลง เอ๊ะยังไงนะ ดังนั้นวันนี้ก็เลยเดี๋ยวจะมาคุยตรงนี้เพื่อให้เกิดความเข้าใจนะ แล้วเราจะได้รู้ว่าเอ๊ะแต่ละผิวเราต้องทำยังไงให้เห็นผลไวขึ้นนะ ดูแลยังไงนะ ถึงจะถูกต้องนะ อย่างแรกเดี๋ยวเราขอแบ่งเป็นกลุ่มฝ้าสามกลุ่ม อันนี้แบ่งโดยพี่เอ๋จัดเคสเองเลยนะ หมายความว่าตรงนี้จะแบ่งเพื่อที่จะให้มองเห็นพอเห็นภาพว่าเราจะต้องดูแลแล้วเราต้องใช้ผลิตภัณฑ์ยังไงบ้างทำให้ไวขึ้นหรือว่าดูแลอะไรที่พิเศษยังไงบ้างนะ อย่างแรกเลยค่ะจะเป็นกลุ่มฝ้าที่แบบเป็นฝ้าจริงๆที่ไม่ซับซ้อน คือเห็นตรงหน้าก็คือฝ้า อย่างแรกคือแบบพอมาเห็นปุ๊บเนี่ยหน้าดำขอบฝ้าชัดนะ คือเห็นขอบฝ้าชัดทุกสิ่งทุกอย่างชัดเจนมากนะอ่าแล้วก็ผิวจะเป็นลักษณะของอ่าหยาบๆกร้านๆนะ ผิวจะแบบว่าค่อนข้างที่จะแบบกร้านแล้วก็จะมีความไม่ผิวในกลุ่มนี้จะไม่บาง อันนี้จะใช้ภาษาที่เรานึกภาพไปด้วยกันง่ายๆนะ คือกลุ่มกลุ่มนี้คือผิวจะไม่ได้บางแดง ผิวจะไม่มีแสบคัน แต่ว่าจะเห็นปัญหาชัดคือเกิดจากการที่ไม่ดูแลตัวเอง เหมือนกับว่าตะลุยอ่ะตะลุยโดนแดดโดยที่ไม่สนใจไม่ใช้กันแดด เราเลยเกิดปัญหาเรื่องของการเป็นฝ้า แล้วก็รวมถึงการขาดการดูแล กลุ่มนี้จะเป็นลักษณะของผิวที่ที่ไม่ได้ใช้อะไรเยอะ รวมถึงกลุ่มของผิวผู้ชายที่เขาเป็นฝ้าจากการที่ไม่ดูแลด้วย ซึ่งกลุ่มนี้ง่ายที่สุดสบายมาก เพราะว่าฝ้าที่เห็นก็คือเป็นปัญหาจริงๆ ดังนั้นทำยังไงบ้าง อย่างแรกแค่ล้างหน้าแบบถูกวิธีนะ ก็จะรู้เลยค่ะว่าฝ้าเริ่มจางลง โดยการที่ใช้ cleansing เช้าเย็นเป็นประจำ แล้วก็ล้างตามด้วยโฟมหรือสบู่นะ ตามสภาพผิว แล้วถ้าเกิดว่าจะให้ดีคือกลุ่มนี้เขาจะเป็นลักษณะของเซลล์ตายทับถมปริมาณมาก อย่างที่พี่เอ๋บอกว่าเป็นหยาบๆกร้านๆนี่คือเป็นเซลล์ทับถม ก็จะไม่ได้เห็นผิวจริงๆ ดังนั้นเนี่ย อาจจะเป็นขัดน้ำนมผิวนะคะขัดตัวเอนไซม์น้ำนมผักขัดผิวนะ ตัวนี้ช่วยได้ในครั้งในหนึ่งสัปดาห์ก็ประมาณสัก สองวันครั้งได้เลยนะ และก็ถ้าเกิดว่าใช้ไว้ช็อตไปแล้ว แต่ตอนนี้ถ้ารู้สึกว่าเออยังใช้อยู่อยากให้ไวขึ้น กลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มที่ผิวแข็งแรงค่ะ เราสามารถช่วยในเรื่องของกระบวนการผลัดเปลี่ยนเซลล์ได้เนื่องจากว่าเป็นกลุ่มที่มีเซลล์ตายทับถมอยู่ ดังนั้นก็คือใช้ตัวเซรั่มทรีทเมนต์เสริมได้นะ ตัวนี้จะช่วยในเรื่องของการผลัดเปลี่ยนเซลล์ผิว เพราะตัวนี้จะเป็นแอลกูต้าที่ใช้กับผิวหน้าโดยตรง แล้วก็ที่สำคัญก็คือจะได้ในลักษณะของผิวที่ละเอียดขึ้นนะ ผิวที่เนียนขึ้นและเกลี้ยงขึ้น ถ้าไม่เป็นตัว Extra Treatment ตัวไหนได้ถ้าไม่เป็นตัวเซรั่มทรีทเมนต์ตัวไหนได้ตัว Extra Treatment นะ สลับกันซะอย่างนั้นนะ ก็คือตัวนี้ค่ะ Extra Treatment ก็จะมีกระบวนการผลัดเปลี่ยนเซลล์นะ อันนี้ก็สามารถนะ ในกรณีที่ผิวแข็งแรงค่ะ อันนี้จะเป็นลักษณะของการที่เร่งให้ไวขึ้น และก็ใช้กันแดดด้วยนะ อันนี้สำคัญ จบกลุ่มที่หนึ่ง กลุ่มที่สอง กลุ่มที่สองนี่เป็นกลุ่มส่วนใหญ่ กลุ่มนี้จะมีความเข้าใจผิด ก็คือว่าพอเป็นฝ้าปุ๊บก็เน้นแต่เรื่องของการปรับเม็ดสีทำยังไงการรักษาอาจจะไปทรีทเมนต์นะขัดผิวนะอาจจะมีการผลัดเซลล์ผิวแบบรุนแรงนิดนึงเพราะไปเน้นความเป็นกรดอะไรต่างๆ แล้วก็จะเป็นลักษณะที่แต่ผิวกลุ่มนี้จะเป็นผิวที่ไม่บางมาก แต่ว่าพอใช้ไปแล้วจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันนิ่ง มันอื้ออึง มันไม่ไปทางไหน เพราะว่าเราไม่เข้าใจผิว กลุ่มนี้เราจะพบตั้งแต่ยี่สิบปลายๆนะจนถึงแบบว่าส่วนใหญ่เราจะอยู่มากที่สุดก็ประมาณ สามสิบ อัพ กลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มที่ผิวมีภาวะเฉื่อย ผิวมีภาวะขี้เกียจแต่เราไม่เข้าใจ เพราะกลุ่มนี้คือบำรุงอะไรก็ไม่ไปทางไหนทำอะไรก็ไม่ไปทางไหน นิ่ง เพราะว่าจะจัดอยู่ในกลุ่มของคนส่วนใหญ่ที่พักผ่อนน้อย มีภาวะเครียดคือนอนน้อย แล้วก็ใช้ชีวิตอยู่หน้าจอคอมโทรศัพท์มือถือทำลายผิว รวมถึงกลุ่มที่มีการลดน้ำหนักมาอย่างต่อเนื่อง ขาดน้ำขาดอาหาร และผิวอ่อนแอนะ แต่ว่ายังไม่ถึงกับว่าอ่อนแอมาก แต่เป็นลักษณะผิวไม่ active ดังนั้นกลุ่มนี้ทำยังไง ถ้าสมมติว่าใช้ White Shot แล้วรู้สึกว่านิ่ง ให้เสริมในเรื่องของการให้พลังงาน ให้พลังงานนะ จริงๆตัว White Shot มีบำรุงอยู่แล้ว แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องของพลังงาน ก็คือ ใช้เป็นตัว Nourishing Cream ตัวนี้นะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นสารสกัดจากแพลงก์ตอนนะ ที่เน้นนะช่วยในเรื่องของพลังงาน ทำให้อ่าไปกระตุ้นเมตาบอลิซึมในผิว ทำให้ผิวมีความ active ขึ้น คือผิวมันจะ alert นะ ผิวมันจะรู้สึกให้มีพลัง อ่า เหมือนแบบ เหมือนมันเหมือนเหมือนมันโดบยาอะไรอย่างเงี้ย คือนึก อ่า พูดให้นึกภาพอะเหมือนคนกินติดกาแฟ กินข้าวเงี้ย ง่วงเหงาหานอน แต่พอได้กาแฟไปปุ๊บข้าวไม่กินอ่ะ alert ต้องทำอะไร อันนี้จะนึกถึงภาพนี้ออกนะคะ ดังนั้นผิวที่มีภาวะเฉื่อยก็คือเป็นแบบนี้นะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเหมือนกับเสริมในเรื่องของการให้สารอาหารไป เพราะว่าในช่วงวัยคือผิวเขาต้องการสารอาหารต้องการพลังงานต้องการที่จะให้มีพลังงานในเรื่องของความ active นะกลุ่มนี้คืออ่าสามารถเสริมเรื่องส่วนของกันแดดเหมือนกัน แล้วก็ล้างหน้าแบบถูกวิธี ส่วนกลุ่มที่สามกลุ่มนี้อันตราย กลุ่มนี้เมื่อเห็นอยู่ตรงหน้าปัญหาที่เห็นไม่ใช่ปัญหาจริงๆ สิ่งที่เห็นไม่ใช่ปัญหาจริงๆมันเป็นภาพลวงตา กลุ่มนี้ใช้ครีมเคมีกดอาการหรือกลุ่มครีมหน้าขาวสเตียรอยด์ต่างๆ กลุ่มนี้สมมติว่านั่งอยู่ปุ๊บเนี่ย หน้าใสหน้าขาว เห็นเงาฝ้าจางๆนะหรือบางท่านอาจจะมีแอบแดงหรือแดงบ้างไม่แอบอะไรเงี้ยกลุ่มนี้ยังไงบ้างอย่างแรกเนี่ยเจ้าของผิวต้องมีความเข้าใจก่อนว่า ฝ้าจริงๆของเราคืออะไรแต่ถ้าเราไม่แน่ใจว่าเฮ้ยครีมที่เราใช้มันเป็นกลุ่มเคมีกดอาการไหมเอางี้ถ้าทาปุ๊บแล้วขาวไวคือขาวไวมันผิดธรรมชาติใช่ไหมเหมือนอภินิหารพอขาวปุ๊บเสร็จแล้ววันไหนที่ครีมไม่มีหน้าดำเหมือนโดนของนะหรือบางท่านมีสิวขึ้นหรือมีผดๆขึ้นมีการคันยิบยิบในผิวเวลาอากาศร้อนรู้สึกว่ายิบยิบอันนี้นะเป็นกลุ่มที่มีเคมีกดอาการสเตียรอยด์นะครีมหน้าขาวอันนี้ทำยังไงบ้างเมื่อเรารู้ตรงนี้แล้วค่ะเราต้องรู้ว่าพอเราพอเราไม่ได้ใช้ครีมเคมีกดอาการฝ้าเราเยอะที่สุดขนาดไหนเป็นมากที่สุดขนาดไหนรวมถึงผิวเราอ่อนแอมากที่สุดขนาดไหนถ้าผิวอ่อนแอต้องฟื้นฟูผิวก่อนหรือว่าถ้าอ่อนแอไม่มากก็สามารถใช้ฝ้าพร้อมกับฟื้นฟูผิวที่พูดอย่างนี้เพราะว่าถ้าผิวเรามีภาวะภูมิต้านทานผิวต่ำในขณะที่เรารักษาฝ้าเราก็จะไวแสงเราก็จะเป็นสิวเราก็จะเป็นผื่นดังนั้นเนี่ยเราต้องดูก่อนว่า อาการแรกที่เราต้องดูแลคืออะไร ถ้าบอบบางฟื้นฟูผิวก่อนดีไหม แล้วเราก็มารักษาฝ้า อันนี้พี่เอ๋ยก <coughs> เคสง่ายๆสามเคสก่อนว่าในในสามกลุ่มเป็นแบ่งเป็นแบบนี้ ดังนั้นเนี่ยเมื่อเรารู้ว่าเราอยู่ในกลุ่มไหน เราจะได้รู้วิธีการดูแลผิว แต่ว่าแต่ละคนก็จะมีปัญหาปลีกย่อยต่างๆออกไป ดังนั้นเนี่ยพี่เอ๋แนะนำว่าถ้าเกิดว่าไม่แน่ใจ สามารถมาถามโดยตรงได้นะมาแบบถามพี่เอกทีหนึ่งโดยตรงได้ ก็คือทักมา inbox หรือว่าไลน์ก็ได้นะก็อันเนี้ยเดี๋ยววันนี้เราแค่นี้คร่าวๆก่อน แล้วเดี๋ยวไว้พบกันคลิปต่อไปนะ วันนี้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย